คนหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นจะเห็นคลิปนี้ คุณเป็นคนโชคดี คุณเป็นคนมีวาสนา ที่ได้เจอคลิปนี้ เรามีวาสนาต่อกัน ในวันนี้ อาจารย์จะ จุด ธูปพระแม่ลักษมี ตัวคุณเป็นคนโชคดี เรามาดูกันว่า เลขปาฏิหาริย์พระแม่ลักษมี จะเป็น เลขอะไรบ้าง ก่อนจะรับฟังรายละเอียด อาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญ ให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกแนวทาง กับลูกหลานด้วย วันนี้อาจารย์จะจุด ธูปพระแม่ลักษมีสององค์ เตรียมไปดู กันได้เลย และก่อนจะ ไปดูกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไป ใครที่อยากเรียนโหรกดจิ้มเข้าไป เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อก ในดวงชะตาอย่างตรงจุดแนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรมตอนนี้อาจารย์จัดโปรแบบจุกๆหกเก้าเก้า ดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกในดวงชะตาของคุณได้จริง วิธีหนุนดวงชะตา วิธี ที่ต้องระแวดระวัง วิบากกรรมตัวคุณ วิบากกรรมเรื่องอะไร กดจิ้มเข้าไป ดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม ตัวคุณจะรวย จะรุ่ง จะรอดหรือไม่รอด มาดูดวงส่วนตัวได้เลยครับ เรานะครับจะ ไปจุดธูปกันณตอนนี้ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุก